สวัสดีค่ะดเด็กๆชั้นปอสอยินดีต้อนรับสู่คาบแกรมมานะคะดเด็กๆทําอะไรอยู่คะอ่าเตรียมพร้อมที่จะเรียนวิชาคุณนกแล้วใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคุณนุจะพาดเด็กๆร้องเพลง o อ้แม o โดนัเด็กๆเคยได้ยินไหมคะในเพลงจะมีสัตว์มากมายเลยนะคะที่เราเคยเรียนไปนแล้วนะเดี๋ยวคุณนกจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะดเด็กๆตั้งใจฟังนะว่าในเพลงมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมาถามตอบกับคุณโนกันนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยคะ่ะ Old Mac Donald had Mac Donald had a farm a The pot pot, you're in a quack, You're a quack, quack! here you're a quack, Everybody quack, quack! E-I-E-I-O With a baba -ba here and a baba -ba there you're a ba there a everywhere a baba -ba. Old Macdonald had a farm E-I-E-I-O Old Macdonald had a farm E-I-E-I-O When on his farm he had some pigs E-I-E-I-O With a grunt grunt here and a grand grunt there You're a grunt there a grunt Everywhere a grand grunt Old Macdonald had a farm E-I-E-I-O Old MacDonald had a farm E-I-E-I-O A nay, nay, you're a nay, nay, there. You're an a, nay, there, and a, nay, everywhere an a, nay, nay. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O -E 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 -E. Had a farm E-I-E-I-O Old MacDonald Had a farm E-I-E-I-O And on his farm He had some ducks E-I-E-I-O With a quack, quack Here and a quack, quack There Here a quack, there a quack Everywhere a quack, quack Old MacDonald Had a farm E-I-E-I-O Old MacDonald Had a farm You're about there, you're about there, about everywhere about Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O, with a bow, bow. McDonald had a farm, e i e i o, and on his farm he had some pigs, e i e i o, with a grand, grand here and a grand, grand there, here a grand, there a grand, everywhere a grand, grand. Old MacDonald. อ่าจบไปแล้วนะคะเด็กๆสนุกไหมคะเพลงนี้เด็กๆมาดูสิว่าคำถามแรกที่คุณนกจะถามคือ What animals do you see? What animals do you see? นะคะเด็กๆเห็นตัวอะไรบ้างคะอ่ามาช่วยครูนกตอบนะเห็นอะไรบ้างคะอ่ามี sheep sheep ตัวอะไรลูกแกะใช่ไหมคะต่อไปอะไรเห็นอะไรอีกคะ cow cow ตัวอะไรลูก ว้าใช่ไหมคะต่อไปเอาอีกสักอย่างหนึ่งตัวอะไรคะ duck duck คืออะไรลกูกเป็ดเก่งมากเลยเด็กๆคะมาดูคำถามต่อไปนะคะ how many h o r s e do you see how many h o r s e do you see แปลว่าอะไรลกูกถ้าเจอคำว่า how many อ่าน,นี้คุณนกเสริมให้นะ how many แปลว่ามีเท่าไหร่นะลกูก ก็คือฮอสก็คือตัวอะไรลูกหมาใช่ไหมคะก็คือม้าในเพลงที่เราเห็นเนี่ยมีกี่ตัวนั่นเองนะคะอ่าเท่าไหร่คะมาดูภาพเฉลยนะมีเท่าไหร่คะเดกค t o g e t h e r คุณนอบอกว่าเรามานับไปพร้อมกันนะ one horse two horses three horses อ่าสรุปว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะลูก three horses ก็คือมีม้าทั้งหมด3ตัวนะคะเด็กๆคะมาดูคำถามต่อไปนะคำถามถามว่า how many ducks do you see how many ducks do you see แปลว่าอะไรคะอ่ามีเป็ดกี่ตัวใช่ไหมคะที่เราเห็นนะติ๊กตอกติต๊กตอกติ๊กตอกภาพเฉลยกันเลยคะ่ะอ่าเรามา count together นะคะมาช่วยกันนับนะ พอไหมยังคะอ่า one duck two ducks three ducks 4 ducks and five ducks เก่งมากเลยคะ่ะใครช่วยคุณนกนะับปรบมือให้เลยคะ่ะอ่าจบไปแล้วนะคะเด็กๆสนุกไหมคะใครตอบคำถามคุณนกได้ครบมางเก่งมากเลยนะอ่าวันนี้นะคุณนกขอให้กันบ้านหนึ่งหน้านะลูกคือหน้าที่ 27นะคะหน้า27เขาสั่งว่า match the sentences to the pictures นะคะสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วไงลูกที่คุณนกสอนไปจำได้ไหมคะ cute big fast dangerous and colorful แปลว่าอะไรเด็กๆยังจำได้ไหมคะเด็กๆถ้าจำไม่ได้เด็กๆเปิดย้อนกลับไปดูของเก่านะลูกนะอันนี้คุณนกให้เป็นการโยงเส้นนะคะ match ก็คือการจับ คู่นะลูกเด็กโยงเส้นมาให้ถูกนะหวังว่าเด็กๆหลายคนทุกคนเลยอ่ะคงทําได้นะลูกนะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะเพลงนี้เด็กๆได้ความรู้อะไรจากเพลงนี้บ้างฟังแล้วก็ตอบคุณนกได้ใช่ไหมคะลูกอ่าใครทําได้คุณนกปรบมือให้เลยนะเก่งมากเลยใครยังทําไม่ได้ไม่เป็นไรลูกฝึกฝนบ่อยๆแล้วเด็กๆจะเก่งเองนะคะ วันนี้คุณกฝากกันบ้านหน้านึงนะคะคือหน้าที่27เด็กๆไปฝึกทําด้วยตัวเองนะตั้งใจทํานะคะโอเคค่ะเอาไปเจอกันคลิปหน้านะคะคุณกไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า